อีหยังเฮ้ยสวัสดีครับผมพี่น้องครับ อีหยังโอ้ยยังอีกเนาะ บาดนี้ตายเพื่อซื้อ
ที่ไหนว่าเนี่ย
อ๋อตายเพื่อซื้อ
เออนั่งโดดเจอแต่ไม่ก่อนไม่เห็นไอ้พวกถึงว่าจะ
คุณพี่น้องเขาจะรวดเต็มเลย
มีต้น
ที่เหลือนั่งที่นั่นยังไง
โอ้เสียพี่ว่าเสีย
เฮ้ย นั่นที่ไม่เก็บ
คนไหนพี่น้องเห็นปะ
เออดูนะวัน เออดูนะ
ปากปาก ของแท้ของแท้
ตายตายตาย
ดึงนี่นะ
ไม่ได้เห็น
เอาเจ๊แหงแล้วเอามือว่าง
ว้าอ๋อบอกว่าเอาหมู่บ้าน
เออแล้วมาเอามือว่าง
ว้าดอกว่าเขา
เขามาปลูกอยู่ได้หนึ่งแล้วว่า ถ้าเอาบนเงินปนี
ว้าพี่น้องว่า
ที่มันเรียกดอก
โอ้หุ่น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  ว้าไปเห็นเลยได้หุ่น
เป็นไง
หุ่น
โอ้
เกี่ยวอยู่
ยล่ะหัวงามเลยนะ
ดอก
ดอกงามครับ ฮะ
ว้าถ้าป่านนี้เกิดบอกน้ำเนาะ
ฝนตกพี่น้องฝนตก
ว้าเห็ด
ฮะ ฮะ เก็บบ่บาน
ดึง
เก็บเก็บ
หุ่นหุ่นเก็บมันหุ่นหุ่นเห็นแล้วหุ่น ข้างนี้อยู่หุ่นหุ่น
อ้าวเก็บ มันนั่งมันนี่บ่หวานเอามันจะได้เก็บมาเจ๊มาเก็บมือเก็บโลดเลือกเอาได้เอามองนั้นงาม เอาเก็บมือ เอาเจ้าเนี่ยเก็บไหน
อ๋อนั่น
คุณไอ้เจ้าน้อง
นั่นแล้วอยู่หุ่นล่ะป้าดอกเห็ดพี่น้องเบิ่ง
เกี่ยวเกี่ยวอยู่
อ๋อแล้วยางว่าน้ำกวนห่อนนี่ล่ะ
ไม่ไกลแรงเหยียบทิ้ง
อ๋อ อ๋อ อ๋อมันดอกใหญ่อยู่เด้ ก้นขึ้นมามันขาใหญ่อยู่เด้
สบายเด้อเขาไม่จำก่อนได้ไง
นี่บ่
เจ๊บ่ได้เที่ยวเบิ่งกันนี่อ๋อเป็นทงนะทั้งที่เป็นทงเป็นทงไปแล้วก็โต๊ะไปนะทานดอกน้อย
เออ เออ ข้อหลำแล้วนี่
อืมสวยมาก สวยเหมือนคนเก็บนะไม่เหมือนคนขับนะ
ว้า เห็ดไง
แต่ว่าเบิดตาก็มีมือเดียวเลย เอาอย่างเอา
ผมครับพี่น้องผมครับ
อ๋อพี่น้องเบิ่ง
เกี่ยวเลย
อ๋อเบิ่งเห็ด
เกี่ยวแหงภาพมาเห็นครับมึง
โอเค
ฝนตกมันได้แต่เป็นบาปพากันมาก
สีเรียกว่าเอาไปหรือเปล่าฝนก็ตกสีเรียกว่า
เออ
ห่วยมันหนาวเนาะ
อืม พี่น้อง
หักเขามาเก็บดีเหรอพี่เจ๊
แม่น
มันเป็นหักหักเป็นดอกหักหักนะ
เอามา เอากระเตยมา
อืม ยาวไป
ไปสิได้ดอก ไปบ่ได้นะ จะเหยียบดีได้เลย
เป็นดิ
มันเป็นบาปมันเป็นบาป
โอเค อืม
เอาเลยมาแล้วนี่
ขึ้นเยอะ
เอามันอยู่ในไสสั่น
เนี่ย คิดใช่ไหม
โอ๊ะโอ๊ะ
โอ้ดอกงามเลยแม่ตี
อืม เสียเสียเรื่อง
ในดอนนี่บ่
เจ๊แสดงว่าในดอนเจ้ามองเจ้าว่าที่ไปยังแต่ที่นี่อยู่ด้วยเนาะประมาณหาคนบ่
เออ
แต่ว่ามันก็เป็นเป็นตะหกอยู่เลย มันหก
ว่ามันดอนหน่อยๆนึงเนี่ยนั่นดอน
มัน
ตอนนี้อะไรแต่ว่ามาเนี่ยได้อยู่โรงงานมัน
เป็นยังไง
อ๋อพี่น้องมาอยู่
โอ้คือหอดแฟนแฟนอยู่ใส่น้อง
โอ้ผมลงหางูงงูเอิ้นมาแล้วก็บ่ย่างขึ้นมา
บ่แม่นเขาพอมันมือเขาถูกของ
ให้เราสู้ตาย
หกจิกครับเห็นหกจิกเนี่ย
ให้เราอัน ให้เราจูนตาเรา
พี่น้องเบิ่งฝนตกกันได้ก็พากันมา
มันปวดจิกมันปวดจิก
ชุ่มมากเนาะ
จริงๆนะบู๊เลย มันออกไงอยู่เด้อว่าบ่ได้เด้อ
เจ๊เขาเฮ็ดพักต่อไปเลย
พระเจ้าขวดมันหัก
มันอยู่ในขี้ดินพุ่นเด้
อ๋อพี่น้อง หมู่บ้านนี่มันสิพาหน้าฝนเนาะ พระเจ้าขวดมันน่ะ
อืมเย็นเก็บนี่
โอ้ยมันก็ใหญ่มัน
มีแนวร้านเป็นสิ
มันก็ใหญ่ไวอยู่เด้อล่ะเจ้
อืม บ้านเป็นสิ
เออมันก็ใหญ่ไวอยู่เด้เนาะ
แต่ว่าบ่พากันเอา เอาแน่บ่ไปแน่นะ
มันก็ใหญ่ไวอยู่แล้ว
ป้าไอ้ป้ายางป้ามีคนบ่กล้าเอาที่รุ่นมาก็เลย
อ๋อ
บ่เก็บ
อ๋อพี่น้องเบิ่ง
ปวดจิกอย่างหลวงงามครับ
เป็นไง
คนเฮ็ด อ๋อ
เออ
อืม
เป็นห่วงเป็นห่วงอยู่
เลิศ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 
อืม
มันไม่มองค่ะ
เราก็เชื่อตา
อ
เอือ
ม
นี่พี่ละ เดี๋ยวอย่างนั้น
เป็นห่วงเป็นห่วง เขาจะด่วน
ถ้าคือเก่งมันไม่สอนแบบ
เอาค่ะ
น้องละ พี่น้องเลย
เอาค่ะ
ที่ตู้เย็นจะไม่ล้างเลย
อะไรอะไรจี
ตู้เย็นยังไม่ล้างเลย
โอ้ยกูเหยียบมันเลย จะได้คู่มือบ่เจ๊
หามือที่หาอะไรได้หนึ่งเ
โอ
เอ้
พ้โพดซื้อๆกัน
ย มันมีห้างอะไรอ่ะ
จะเก็บค่าเก็บแน่
ถ้าขอบคุณค่ะคุณ
ที่ข้างล่างเห็นแล้วที่เงี้ย หามืออะไร
คือใหญ่ดีไง
ไม่ได้เหยียบมัน
ให้ปวดจีมันเด็กเก็บไปมัวไล่ล้างสิละครับ ที่เหลือไม่อะไรกัน
หามันตรงนี้เนาะ คิดกันเรื่องใจที่นี่อ่ะ
ฮะ
ว่าเด้อ ก็เรื่องหัว
ผัวข่อยไปกับไผบ่า เราจะรู้บ่ โอ้ยเดี๋ยวลูก
เอาละกัน
เราอยู่
ทำงานนี้เราข้างหลังข้างหลังนะที่เนี่ย
เราอยู่กับลุงดีอยู่บ่ เราอยู่กับพญดีอยู่บ่
ไม่ไม่ยังรู้เลย
บัวเด้อ ว่า
โคตรจะได้อยู่
ว่าอยู่น้ำมืออยู่
เอาเนี่ย ล้าง บ่ล้างมันทำเท่าไหร่
ถ่ายแฟนเขาถ่ายคลิป
บ่ได้เราบ่ได้อยู่นำกันกับลุงดีเด้อ เราเราไปนำกันเด้อเราบ่ได้ไปนำกัน
อืม
อืมไป
ของเห็ดเนี่ย
เพราะว่าลุงดีมาอยู่ดีสิแล้วอยู่ดีสิได้เดินถึงที่เดินได้เลย
มันมีโทรศัพท์บ่
นี่เราเท่ากันนั่น
เข้าบ่
เยอะเราเดิน
อุ้ยหนังว่าที่กามันแท้
เนี่ยเนี่ยนะมันเข้าไปเลย
กาสิออกเลยไปได้
โอ้โหโอ้โห เอาเนี่ยสองฟองอ่ะ
ว่านที่ออกพักแท้เพิ่งเหยียบ
อืม
คือว่า
เพิ่งเอาอ้าว
โอ้ค่ะ
เอาครับเอาครับ
ห้าห้าเจอ
โอ้ยฟ้าฟ้า กินทุบกินทุบกินทุบดึงฟ้าหมด งาน
ที่ไหนเนาะ บ่มันชื่อเขากับสิหน้าเขากับสิบ้านดอกเนี้ยนะ
เขาจะไปหาว่าเขา
อืมขนาดนี้ ดีเจอ
ติดอยู่
น่ะ
ฝนตกให้หน่อย
ฟังเสียงฝนด้วยเนาะ
ห้องเสียงฝน
ตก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 อยู่
เนี่ยใช้เสียงฝนผมกลางผมแล้ว
อ่าก็เลยเกิด
กินจุ๊บไงป้าเบิด ปากซ้าย
โอ้เป็นผู้ช่วยไปให้เจ้าเก็บบ่ เป็นผู้ชายบ่
ได้เนี่ย
เก็บได้เนาะ
เนี่ยเนี่ยจำเลย
นี่นี่แหละเขาจะพูดพักไปเบิดเนาะ
ครับไปทางไหนเนาะ
อืมใช
ดี
่